อืม เอามาเบิ่ง พันธุ์ข้าวที่เราแช่ไว้พันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่โอ้นี่ เห็นไหมคะ อืม นี่ โอ้ อัตราการงอกดีมาก สวย อืม นี่เห็นไหม งอกดีอยู่จ้ะ เวลาเขามันเปลือกมันถึกน้ำมันก็ ออกสีคำๆแน่อยู่เนาะ ปูนพอละวานแล้ว เอาวาวานไว้จักหน่อย เดี๋ยวมันแห้งข้าวโพดมันสิวานบ่ได้ พอแล้วก็เลยวานก่อน พอวานแค่ขอบๆมันเหรอ
ว่านเบิดละมองมันเลย <coughs> ญาติมันแห้ง ผมมันแห้งแล้วมันสิบ่เกิดให้ มันสิแห้งเหี่ยวไป
อืม อีหยังหมายถึงอีหยังแห้งเข่าเหรอหรือดิน
ดินมันแห้งแล้วมันดินดินดินมันแห้งเขามันบ่ติด
อ๋อถ้า ดินมันแห้งเข่ามันสิบ่ติด
โอ้ เป่งน้ำออกพร้อมตัวมองมีน้ำก็เป่งออก
เจ้
ตรงไหนบ่มีน้ำก็ เนี่ยมองมันแห้งจังซั่นมันแห้งหลาย เนี่ยจังซี่
อืม เฮาวานไว้อีกจัก มื้อเฮาจั่งค่อยได้ดำจั่งค่อยได้โลกา
ประมาณครึ่งเดือน
เครื่องเดือน อีกสิบสี่วัน
อืม
สองอาทิตย์ก็ได้โลกา
อืม
บ้านบางๆส่ำนี้นึงติพ่อ
บ่บางแล้วแต่บ้านซ้ำอีกตัวเนาะ
เหรอนึกว่าบ้านส่ำนี้ เอาน้ำขอบเฮาอ่อนบ้อนหวานแม่นบ่
อืมขอบนี่ว่านยังไงน้ำขังมันร่องน้ำ
เจ้
ร่องให้น้ำไหลตัว เป็นจะฝนเหาะบ่ล่ะมื้อนี้
<laughs>
ถ้าฝนตกมาเหาะนี่คักนะ
อุ้ยเจ้าก็อย่าถามหามันสิ ถ้าฝนตกมานี่จบเลยค่ะ
เป็นกองเป็นกองกันตัว
แต่มันก็ยังลกได้คือเก่าแม่นบ่แต่ว่ามันสิลกยาก
ลกยากตัวเนาะ
เพราะมันสิลงไปอยู่อยู่ต่ำเตะ
อืม
มันลงไปอยู่เลิก
อยู่เลิกแล้วมันก็เป็นกอเป็นเงาเป็นหยังมองมีบ่มีซั่นตัว เนี่ยมองสิมีแกนอะไรนี่
อืม
นี่จ้ะ
อืม
คันเม็ดมันบ่ฝังมันก็ บ่ได้ติดบ่ได้เกิดตัว พอดีละวันเบิดรถ มันดินมัน มันแดดร้อนวันนี้ข้าวเดียวมันก็ แห้งแล้ว
อืม
มันบ่บางเด้อนี่
ซูมดู เป็นข้าวที่พ่อหว่านลงไป ปึ๊บปึ๊บ หว่านบ่ถึงครึ่งไร่นาเด้เนี่ย พ่อเลาสิปั่นให้เฮ็ดปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ไร่นี้ กับไร่นั่นสองไร่ สองไร่เบิดบ่พ่อ ข้าว
ดำมา
อ่า
เบิดบ่บ่
หลายติ
บ่เบิดดอกคันได้เตรียมให้นี่บ่เบิด
เหรอ
สิได้ประมาณสามให้พุ่นน่ะ ทั้งไก่ให้น้องอีก
ไต่ให้น้องฟังพุ่นอ่ะนะ
คุณแล้วทั้งคุณแล้ว
อ๋อ
บ่เบิดดอก กล้ากันได้ทั้งนี้บ่ได้หน่อยเลย เนี่ยดำเป็ดบักหลายไปเรียกกันเป็นท่านเนี่ย มันบ่หน่อยได้กล้านะ ถุงกับเปี้ย
โอ้ สามกับคู่สิเบิดบ่เนี่ย
คุณแล้วบ่มันบ่บางได้เลยกล้า
อ่า
แต่ว่ามัน เขาอันนี้นี่มันบ่ค่อย มันบ่แก่ทันเขา ถ้าแม่น้ำบ่พอแล้วบ่ได้งั้นเด้
เนาะ
บ่ได้เกี่ยวพุ่นละ
มันบ่หยังปีนี้เรามีน้ำ
เพราะว่า เพราะว่ามันมันนั่น ไอ้นั่นมันนั่น มันแก่ซ่ากว่าเขา เขาหมู่เนี่ย
พ่อต้องย่างบ้านกลางอีกบ่หรือย่างแค่ขอบ
บ่เหลียวทำนี่นึงว่ายางกลางให้ยัง
เหรอ
นี่ให้น้าหน่อยๆนึง มันลานฮอดกันอยู่ไหม
เด้
มีน้องนักเรียน เมื่อวานเขากอคอ อีกเล็กน้อยอยู่ดีเราว่าสิว่านไว้จะเป็นก้าว
เนาะก็คือบ่หว่านให้คือบ่คือบ่เฮ็ดไร่นี่ซั้น
มาแต่สาม บ่แต่วานพร้อมกับหมู่
อ๋อ
แต่วานพร้อมกับหมู่ พายพุ่นน่ะ
อ๋อ
แต่วานก่อนมันสิต้นใหญ่ก่อน
ข้าวข้าวกอขอคือข้าวเหนียวติ
อืม
เป็นหยังมันแซ่บกว่ากันติ
แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวกอขอหุงข้าวนี่แหละเนาะ
ที่พ่อเฮ็ดทุกปีอะ
อืม
คือสิเอากะคือสิเอาดำ
เอาไว้เถอะสาม
อ๋อไว้แต่ซ้ำ
แต่ถามมูลที่บ่เกิดบ่หยังเสีย
อืม
หม่องมันน้ำมันขังคือหม่องมันบ่เกิด
อืม
อาดมันบ่แม่นบ่
มันสิหนาโพดบุละ
ดีพอเนี่ยอืม
ว่าตั้งแต่มันหน่อยสิบโล
มันบ่หน่อยเด้พอยังว่าสิบโลมันบ่หน่อยเด้
ก็พ่อบอกให้เอาจากสิบโลเนาะ
แต่ทั้งว่าน่ะมันบ่หน่อยล่ะแต่ว่า ก็บ่เป็นหยังคันบ่นั่นก็ ดำไปจนมันเบิดพุ่นน่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวที่ไม่อร่อยจะแข็ง แต่
ผู้ใดบอกขึ้นก็โอ้ยบ่แซ่บ
บ่แซ่บแต่ว่ามันมันคุณค่าทางอาหารมันสูงกว่าข้าวธรรมดาไงพ่อ
นั่นนะ
น้ำตาลมันหน่อยกากใยมันสูง
กากใยมันสูงตัวมันแข็ง
อืม ไม่เป็นยังใครไม่กินหนูกินเอง
หมดไฟแดงมันก็เฮ็ด
เหรอ
ว่ามันเป็นข้าวเหนียว
อืม
ไฟแดงงัน
ข้าวเหนียวว่าไม่ข้าวกำเหรอ
บ่ข้าวไรเบอรี่หมู่ข้าวเหนียวก็มี
เอ้าเหรอ
อืม
เอ้าอันนี้แม่ซื้อมาแม่นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเหรอพ่อ
ข้าวเจ้า
แม่นบ่
อืม
บ่ได้ถามเพิ่นตัว
เจ้า
<laughs> ตัวอะไร
แข็ง ข้าวเหนียวก็สิแข็งกัน สองวันสองรอบ
สิได้ซ้ำอีกรอบนึงแม่นบ่พ่อ
ข้ามอีกรอบ ว่านกล้าคันว่านน้ำจมไหล มันก็ลกยาก บ่จมก็มันก็บ่เกิดมันก็แห้งไปเลย
หืม ว่านแห้งหลายกะกะแห้งติ
ว่านแห้งไหลมันก็บ่เกิด
ว่านแห้งหลายมันก็บ่เกิด
มันก็ตายเม็ดมันก็แห้งไป
การเฮ็ดนาบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้นี่ แฮ่งนาดำแฮ่งเฮ็ดยากกว่านาผายนาหว่าน
เดี๋ยวมาไทยหม่องมัน นั่นสิ
หม้องใด
หม่องมันเงียนเม็ดสิ
พ่อบอกให้ไปถ่ายหม้องที่มันเห็นเม็ดข้าวจั่งค่อยงาม ไป เราก็ตามไป อืม
เขาเอิ้นว่านกล้ามันนะ ว่านเอากล้าเป็นกล้ามัน
ว่านเอากล้า โอแค่นี้ก็นานแล้วดินี่
หนาแล้วมูนี่ มูนี่พอแล้ว
เด้พอพอประมาณทางนี้อีกแล้วมันปะ
บ่ เอาซ้ำทั้งคุณ
ให้เห็นเม็ดข้าว ทึบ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  เม็ดข้าวเต็มแล้วพอว่าทางนี้พอแล้ว เมื่อวานแล้ว หม้องใดน้ำมันขังก็ต้องเปล่งน้ำออกบ่ซั้นข้าวมันสิเน่า เม็ดข้าวมันสิเน่ามันสิบ่เกิด มื้อนี้ช่องบ้านพ่อ ก็ลาไปด้วยกับภาพบรรยากาศ พ่อหว่านข้าวพันธุ์อ่าข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่กันนะคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องบ้านพ่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย